สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับแกไปเฮปสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแกไปเฮไปค่ะ วันนี้นะคะแม่เอกเราก็ summer pack ก็อย่างที่บอกนะว่า summer pack มันมีหลายบ้านมากที่ทำรอบที่แล้วบ้านของจีมินใช่ไหมรอบนี้นะคะเป็นของ I am your Nuna ก็คือเป็นของจองกุ๊กนั่นเองเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า summer pack ของบ้าน I am your Nuna เนี่ยของบ้านจองกุ๊กเนี่ยจะมีอะไรบ้างอยู่ในนี้นะคะ ก็เหมือนเลยเหมือนของจีมินเลยแพ็คอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีขวดนะถุงอย่างนี้เหมือนกันอีกแล้ว เรามาดูข้างในดีกว่า ก็นี่นะคะมีพัดนะคะ พัดกระต่าย2อัน ดีนะให้มาอย่างนี้นะ ก็อันนึงใช้อันนึงเก็บเหมือนเดิมนะคะ ดีอ่ะดีกับเรา เราชอบเก็บไงสายเก็บดีจะได้มีใช้อันนึงนะคะ แล้วก็มีพัดรูปน้องนะน่าเกลียดน่าชังอ่ะ แล้วข้างหลังก็เป็นนี้นะคะน่ารักอีกแล้ว ไม่มีอะไรพัดอย่างละ2อันนะคะนี่เหมือนกันเลยของจีมินเลยน่ารักอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างของจีมินแน่เลยนี่จริงด้วยการ์ดนะคะ3ใบนะคะนี่นะคะการ์ด3ใบรูปน้องนะก็ข้างหลังก็คล้ายๆของจีมินนะมีเป็น fan art น่ารักน่ารักนะชอบจังเลยรายละเอียดเขาก็มีการ์ดใสนะคะน่ารักจังดูน้องดิ แต่ก็ไม่มีอะไรนะคะแล้วก็มีสติกเกอร์กันรังสีนะคะรูปน้องน่ารักน่าชัง เหมือนเดิมทุก summer นะคะไม่มีอะไรก็มีสโลแกนในถุงซิปลึกอีกแล้วของจองกุ๊กเป็นสีแดงนะของจีมินเป็นสีฟ้านะจำได้ไหมนะคะสีแดง แรงฤทธิ์ น้องน่ารักมากเลยดูดิ <laughs> น่ารักอ่ะนางน่ารักได้อะไรเบอร์นั้นนะ ข้างหลังก็เป็น JK ก็เป็นสิ่งที่น้องชอบนะคะน้องชอบถ่ายรูปแล้วก็ชอบกินเนื้อแกะน่ารักอ่ะเราชอบสโลแกนของจองกุ๊กมากของจีมินอ่ะ แต่ก็ชอบทั้งสองคนนั่นแหละมาต่อไปนะคะเป็นขวดก็เหมือนกันนะคะ Sunny Bottle นี่เหมือนเดิมนะคะเห็นไหมว่าคนละบ้านกับจองจีมินไง การ์ตูนก็น่ารักนี่เดี๋ยวเราเทียบของจีมินให้ดูใส่น้ำกินนะคะบอกแล้วมันใช้ได้ดูสิน่ารักไม่เหมือนกันนะเนี่ยอันนี้จีมินนะคะอันนี้จองกุ๊กนะ ค่ะและนี่ก็คือ UNBOXING แกะไปเห่อไปนะคะกับ Summer Pack ของจองกุ๊กนั่นเองนะคะก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหาได้หรือเปล่าแต่มันปิด pre ไปแล้วอะอยู่ถ้าเจอก็นั่นแหละค่ะโชคดีไปนะคะก็ถ้าไม่เจอก็ตามนั้นค่ะก็เอาไว้อุดหนุนพวกแม่ๆกันรอบหน้านะคะขอบคุณทุกคนมากค่ะหวังว่าจะชอบกันนะเราจะแกะไปเห่อไปกับอะไรนั้นอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะชอบกดอย่าลืมกดไลค์นะแล้วก็ขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายมุมมองมือยง